เหงื่อแตกเลยอะ มาครับทุกคน อี พี นี้ลีโอพาสายเนื้อมากินเนื้อตุ๋นเป็นอีกหนึ่งร้านดังอยู่แถวพันท้ายครับเขาจุดเด่นเลยเนี่ยน้ำซุปหอมเนื้อชิ้นใหญ่ๆโตๆเป็นหม้อไฟแล้วอยู่กับร้านนี้ครับทุกคนเนื้อตุ๋นเฮียแผนเป็นอีกหนึ่งร้านดังเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเมนูไหนบ้างแล้วก็เขาจะให้เยอะจัดเต็มแค่ไหนครับเนื้อเปื่อยๆเครื่องในเน้นๆน้ำซุปหอมๆตามมาเลยครับ นี่ครับทุกคนเราได้มาแล้วหม้อไฟใหญ่และแบบให้เยอะมากทุกคนดู เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปว่าหม้อเนี้ยเท่าไหร่นี่แต่ละชิ้นของเขาสมชื่อเลยครับทุกคนใหญ่สมชื่อ ผ้าคีริ้วโอ้โห แต่ละอย่างครับทุกคน ดูดิชิ้นใหญ่มากอะ เอ็น เนื้อเปื่อยโอ้โหเปื่อยจนคีบที่คีบไม่ขึ้น นี่แล้วก็เอ็นของเขาครับทุกคนให้เยอะมากเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านี่เรียวสั่งเป็นอันนี้ด้วยครับทุกคน นี่เป็นลวกจิ้มเป็นลูกจิ้มเนื้อครับของทางร้านเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หม้อไฟก็จะมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อครับหลักๆสาขานี้จะไม่ได้มีกะเพราด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ โอ้ เรามาลองชิมอันนี้กันก่อน นุ่มมาก นุ่มมากคือหม้อไฟ น้ำซุปเขาจะหวานๆนิดนึงไม่ได้หวานจนเกินไปนะคน โอ้โหหม้อเยอะจะกินหมดเลยอ่ะกินหมดเลยอ่ะ นี่ทุกคน เขาลวกกำลังดีแหละชิ้นใหญ่มาก อืม น้ำจิ้มอ่ะพี่ก็ปรุงเองเลยทุกคนใครชอบกินเค็มกินหวานกินเผ็ดอะไรก็ปรุงเอาเลยครับ อืม เครื่องในดีมาก ถ้าจะวัดว่าดีจริงหรือเปล่าต้องกินอันนี้ครับทุกคนม้าม อ่า อืมทำดีเลย ไส้เปื่อยๆ อืม เปื่อยแบบเปื่อยกำลังดีเลยทุกคน เอ็นลงไปครับ อ่า ซีอิ๊ว น้ำครับทุกคนโปะข้าวไปแบบนี้บอกเลยนะว่ากินแบบเต็มปากเต็มคำอร่อยมาก ลูกชิ้น เนื้อเปื่อยครับทุกคน อืม นี่ ภาพคุณหนู อ่า อื้อหือ อร่อย อืม เอ็นเด้งๆ อื้อหือ สายเนื้อห้ามพลาด อร่อย มันก็อร่อยมาก อืม ใครสั่งเกาเหลามาโยเห็นแต่ละคนที่ได้ ชามใหญ่ๆทั้งนั้นแหละจริงๆเกาเหลาก็อิ่มแล้วนะ ร้อนๆเลย ร้อน ดีมากใส่เนื้ออ้วนๆแบบเราเนี่ยต้องกินมัน กินคู่กับข้าว นี่คำนี้ครับทุกคน อื้อหือ มันละลายในปาก อันนี้เด็ดจริง เอาไป อืม ร้อน ใส่น้ำลงไปครับทุกคนละลายนิดนึง นี่ โหร้อนๆเลย นี่ไส้ไส้เขาให้มาเยอะมากนะคนเมื่อกี้ก็กินไปหลายชิ้นแล้วนะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากผ้าคีริ้ว โอ้ ทีเด็ดอันนี้แหละ ลองลอง ใส่ลงไปเติม ครับทุกคน อืม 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 ผมกลม ทุกคนใต้อร่อยมากอ่ะกินแล้วแบบฟินมากอ่ะ อืม ทุกคนคือที่เนี่ย เขาจะเด่นเรื่องให้เยอะ แต่ไม่คิดว่าจะให้เยอะขนาดนี้ ก็เลยสั่งลวกจิ้มมาเพิ่มปรากฏว่าหม้อไฟจริงๆอะหม้อเดียวก็กินไม่ไหวนะสองสามคนได้เลยครับ มาครับทุกคนเรามาให้คะแนนหม้อนี้กันดีกว่า ส่วนตัวรสชาติเลียวให้เก้านะครับ คือแต่ละอย่างเขาเนี่ยคุ้มค่าอร่อยให้เยอะ แต่ว่าติดอย่างเดียวคะแนนหนึ่งก็คือน้ำซุปเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ จะแบบหวานๆอ่อนๆ ไม่ได้แบบเค็ม คือส่วนตัวโยชอบแบบเค็มๆข้นๆนิดนึงถ้าเป็นแบบสายเนื้อเนาะเรื่องราคาอย่างหม้อเนี้ยครับจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ลวกจิ้ม เก้าสิบ บาท และถ้าใครมากินเกาเหลากับก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ย ถ้าธรรมดาเนี่ยจะ เจ็ดสิบ บาทครับ แล้วก็พิเศษเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ บาทครับทุกคน ความคุ้มค่าเนี่ยเรียวถือว่าให้ สิบ เต็ม สิบ เลยคือแบบได้มาเยอะมาก เอาละครับทุกคนกินไม่หมดจริงๆเลยต้องห่อกลับบ้านก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็อย่าลืมกดติดตามช่องลีโอพากินฟินสุดๆไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย